ตื่นเช้ามาฝนตกว่าซั่น ยายธรละห่วงกล้ายายธรพี่น้อง ย้านน้ำท่วมกล้าซะเด้เนี่ย ลงมายามมื้อเช้ากับพ่อใหญ่ก็ได้ ประตูเฮาไปเบิ่งกล้าก่อน ก่อนสิเก็บปูซะดอก เทิงสิมาบ่ห่วง หม่องเกิดดีหม่องบ่ พ่องนกกินก็มี หือมันเป็นนำจั่งใดซะดอก กล้ายายธรก็ได้พี่น้อง ลางตาก็เกิดดี ลางตาก็ทรงสีเดินๆ อยู่ ก็เลยเป็นห่วงซะดอก ก็เลยพากันมาเบิ่ง ฝนก็ตกคักตกแน่ ตกหว่างอันตี 4 ตี 4 กว่าๆ มาฮอดตี 5 ตื่นเช้ามาน้ำขาวผาบๆ แหมพี่น้อง หม่องนี้มันก็สูงๆ แน่ มันบ่อันนี้เด้ นายายธรก็บ่ได้เสมอกันเรียบเด้พี่น้อง หม่องใดไฮ่ลู่ไฮ่โล่งอยู่จั่งซี้นะ เบิ่งแหน่ บัดไฮ่ตะหน้าบัดงามอยู่กล้าก็ได้ แต่ว่าคือว่าล่ะพี่น้อง มันบ่ได้หว่านปุ๋ย ถ้าหว่านปุ๋ยขึ้นไปก็ตึบคือกันล่ะวะ เห็นบ่ เออ ไคแน่ปลอดภัยไม่เป็นอะไร กล้าน้อยของยายธร เออ พอดีน้ำพอดี จักหน่อยยายธรก็สิมาเอาปุ๋ยอ่อยค่ะพี่น้องค่ะนี่นะ เห็นบ่ นี่ไฮ่ตานี่ค่ะ คืออยู่นี่ก็ได้ ทรงงามอยู่ ตาบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ตากล้าก็ได้ ลงมาเท่าใดแฮ่งฝนตกเร่งพี่น้อง ฝนตกเร่ง ตุ๊เจ้าเหลียวไปเบิ่งนี่พุ้นน่ะ น้ำขาวผาบๆ อยู่พุ้นน่ะ โอ้ย คักแน่ ตกบ่ค่ะพี่น้อง บ้านตุ๊เจ้าก็ได้ ตกบ่ เบิ่งบรรยากาศ กล้าเขียวๆ งามๆ กับน้ำขาวผาบๆ สู่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ลงมาแล้วก็เสียบักจกค่ะพี่น้อง มาเป่งเอาน้ำสะตัว น้ำหลาย เอากระดอกกระเดือไว้ล่ะ สิมาเป่งน้ำลงสาสะตัวบาดนี่นะ เห็นบ่ ยายธรก็มาขุดทางให้มันไหลง่ายๆ ไหลดวกๆ ลงไป กักตุนไว้ดีกว่าสิปล่อยให้มันไหลลงพู้น หนองใหญ่ๆ คลองใหญ่ๆ หนองใหญ่ไปเนาะพี่น้อง เอาลงใส่สาไว้ถ้าใช้ มีเยอะไว้ก่อนแล้วว่าน้ำสระนี่พี่น้อง เฮ็ดหยังก็สะดวกสบาย ถือว่าฝนบ่ตกมันแล้งจั่งซี้ เฮาก็สิสูบน้ำดำนาได้จั่งซี้นะ อะไรก็ไม่แน่นอน มีไว้ก่อนแล้วก็ต้องกัก นี่มันก็สิไหลลงพุ้นน่ะ ไหลลงไปสาที่อยู่ข้างตะกร้ายายธรน่ะค่ะพี่น้องคะนี่นะ แล้วก็สิย่างเอาไปเป่งไฮ่พุ้นอีก พุ้นหลายคัก เป่งอยู่สามไฮ่นี่มันก็สิบ่เต็มสาอยู่ว่ามันหลายโพดหลายโพด มันสิไหลทอดลงมาเรื่อยตั๊วพี่น้อง ไหลมาจากพุ้นน่ะ หมู่บ้านเฮาก็ไหลลงมา เห็นบ่ นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็มีหมานำมาไปนำจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดบ่ว่ามันเป็นตาฮักจั่งใด ยายธรฮักมันเด้อ เว้าซื่อๆ หมาก็ได้ พอได้เป็นหมู่ ไปหั้นไปนี่มันก็บ่ย้านฝน บักรถถังก็ได้ แม่ลงท่งลงท่าเขาก็ยืนเคียงข้าง อย่างน้อยก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนให้เนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ แม่บอกว่าอย่าไป มันก็ห้ามมันบ่ได้เด้พี่น้อง โอ้ ฝนตกใส่หน่วยตาลูกข่อยว่าซั่น มันก็ยืนรอแม่มันอยู่นี่ เบิ่งแหน่ตุ๊เจ้า บรรยากาศน้ำยายธรจนว่าเคิ่งแข้ง พี่น้องขาเบิ่งเนาะ นี่เห็นบ่ น้ำฝนตกก็เป่งลงจวกๆ จั่งซี้สะตอพี่น้อง จักหน่อยก็สิเต็มสระ สต็อกไว้หลายๆ เลยค่ะพี่น้องคะนี่นะ บรรยากาศดีดี ฝนชุ่มฉ่ำมากเลยพี่น้องคะ